สวัสดีค่ะคุณตา มาทำอะไรอยู่ตรงนี้คะ ตามานั่งอาบแดดหลานเอ่ย ช่วงนี้ได้เห็นแดดรู้สึกชื่นใจเหลือเกิน วรุตาก็เช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้เห็นแดดเมื่อไหร่อารมณ์ดีเลยค่ะ มา มาทานอาหารเช้าด้วยกัน ตากำลังนั่งทานอยู่พอดีเลย มาทานเป็นเพื่อนตาหน่อยนะ ได้ค่ะคุณตา วันนี้คุณตามีอะไรทานเป็นอาหารเช้ามั่งคะ ก็แบบเดิมนั่นแหละ มีสลัดแล้วก็ไข่ดาว ไข่เจียว ไข่ตุ๋น อย่างงั้นวรุตาก็ชอบแบบของคุณตาค่ะ ที่หนึ่งนะคะ ได้เลยหลานเอ้ย วันนี้พิเศษตามีของหวานให้หลานด้วยนะ หน้าตาน่าทานไหมล่ะ โอ้ยน่าทานมากๆเลยค่ะคุณตา วรุตาเห็นแล้วก็หิวแล้วล่ะค่ะ ลงมือกันเลยค่ะ วันนี้วรุตามีเรื่องจะมาเล่าให้คุณตาฟังด้วยล่ะค่ะ ไหนเล่าให้ตาฟังสิ วันนี้มีเรื่องอะไร ก็เป็นชีวิตของผู้ชายสองคน คนหนึ่งทำงานบริษัทเอกชนค่ะ มีหน้าที่การงานใหญ่โตเงินเดือนก็เยอะมากเลยค่ะ ส่วนอีกคนมีอาชีพเป็นครูรับราชการค่ะ เงินเดือนก็ไม่มากเท่าไหร่ค่ะ ใช้แทบจะไม่พอชนเดือนทีเดียวเลยค่ะ ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันแต่ฐานะต่างกันราวฟ้ากับดินเลยค่ะ คนที่เป็นครูหลังจากเลิกสอนที่โรงเรียนก็จะต้องไปสอนพิเศษค่ะ หลังจากสอนพิเศษก็ต้องรับจ้างนำเด็กกลับบ้านอีกค่ะ ทำแบบนี้เงินแต่ละเดือนก็ไม่เคยเหลือเลยค่ะคุณตา หมดทุกเดือนเลยค่ะ เมื่อถึงคราวปิดเทอมสองครอบครัวนี้ก็จะไปเที่ยวด้วยกันค่ะ ฝ่ายคนที่เป็นครูนะคะ ก็จะต้องยืมเงินเพื่อนคนที่มีเงิน แล้วเขาก็ทยอยผ่อนให้ค่ะคุณตา เวลาจะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ คนที่เป็นครูเขาก็จะขนทุกอย่างไปเลยค่ะ เพื่อที่ไปเที่ยวแล้วจะได้ไม่ต้องไปซื้อของระหว่างทางเยอะค่ะ ทั้งสองครอบครัวนี้ก็ปฏิบัติแบบนี้มาจนถึงทั้งคู่ได้ปลดเกษียณค่ะคุณตา และก็วัยปลดเกษียณนี้ล่ะค่ะ เป็นวัยที่จุดเปลี่ยนชีวิตของทั้งคู่ค่ะ หมายความว่าอย่างไรจะหลาน จุดเปลี่ยนของทั้งคู่ ก็หมายความว่าคนที่เคยรวยก็กลับจน คนที่เคยจนก็กลับรวยไงคะคุณตา อ้าว ทำไมมันกลับตาลปัตรไปเป็นแบบนั้นล่ะ คนที่เป็นครูเขารับราชการค่ะคุณตา เมื่อถึงวัยปลดเกษียณเขาก็ได้รับบำนาญค่ะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะคุณตา เขายังมีเงินกบขด้วยค่ะ เป็นเงินที่หักทุกเดือนเพื่อนำเงินนั้นเอาไปลงทุนค่ะสำหรับข้าราชการ แล้วช่วงระหว่างที่เขาทำงานอยู่นะคะ ช่วงระหว่างนั้นเขาก็ทำสวนไปด้วยค่ะคุณตา แล้วลูกนะคะ ลูกเขาก็โตแล้วมีงานการทำแล้ว เขาก็ไม่ต้องมีภาระรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ลำบากตอนต้น สบายตอนแก่ น่าดีใจด้วยนะ แล้วอีกคนเป็นอย่างไรบ้างหรือ ไหนเล่าต่อสิ ได้ค่ะคุณตา อีกคนหนึ่งนะคะ เขาก็ได้รับเงินบำเหน็จค่ะ เพราะว่าทำงานกับบริษัทเอกชนใช่ไหมคะ ได้เงินมาก้อนโตทีเดียวเลยค่ะคุณตา เมื่อมีเงินเขาก็อยากทำกิจการกับคุณตา แต่เขาไม่มีความรู้เรื่องกิจการเลยนะคะ สุดท้ายกิจการก็เจ๊ง เงินก็หายค่ะ ยิ่งนับวัน เงินที่เคยเป็นก้อนโต ก็เริ่มกลายเหลือเป็นก้อนเล็กนิดเดียวเลยค่ะ ความเครียด ความวิตกกังวลเริ่มเข้ามาหาค่ะ เขาเลยทำการปรับตัวเองจากที่เคยไปทานร้านอาหาร ก็กลายมาเป็นทานอาหารข้างทาง จากที่เคยขับรถ ก็กลายเป็นว่านั่งรถเมล์ค่ะ คือเขาปรับเปลี่ยนทุกอย่างเพื่อที่จะให้เงินก้อนสุดท้ายของเขาเนี่ยอยู่กับเขาให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ค่ะคุณตา อืม จากที่เคยอยู่หรูหรา ก็ต้องกลับมา อยู่ในสภาพที่ต้องประหยัดแบบสุดๆ ก็น่าเห็นใจอยู่หรอก จากเหตุการณ์แบบนี้จะแสดงให้เห็นถึงการวางแผนการเงินที่ผิดพลาดใช่ไหมคะคุณตา แน่นอนหลานเอ่ย อย่างเช่นผู้ชายคนที่ได้เงินมาก่อนโต อยากทำกิจการแต่ไม่รู้เรื่องกิจการ ก็แน่นอนที่เงินของเราจะหายไป แล้วก็ในช่วงระหว่างทาง เขาไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันให้กับตัวเองเลย ซึ่งไม่เหมือนกับคนที่เป็นครู เขามีกบค เขามีบำนาญ ซึ่งทำให้เขาได้มีเงินใช้ไปจนถึงสิ้นชีวิต โดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรอีกเลย สำหรับคนที่ทำงานเอกชนแล้วได้รับเงินก้อนโตแบบนี้ แต่ไม่รู้วิธีการบริหารการเงิน คุณตามีคำแนะนำอะไรบ้างคะ ก็ไม่ยากเลยหลานเอ้ย มีหลายคนหรือหลายสมาคม ที่เขาให้คำแนะนำเรื่องการเอาเงินไปลงทุนแบบไหน ที่มันปลอดภัย แถมได้ดอกเบี้ยที่เกินเงินเฟ้อซะด้วย ตาอยากแนะนำให้หาได้ง่ายๆ ตาม YouTube หรือ Google หรือจากไหนมีให้เลือกมากมาย ขอบคุณมากๆค่ะคุณตา และสำหรับคนที่ยังไม่ปลดเกษียณเราสามารถวางแผนเรื่องการเงินได้ตั้งแต่เนิ่นๆได้ไหมคะ แน่นอน เป็นเรื่องดีที่สุดเลย เริ่มตั้งแต่เราเริ่มมีรายได้ เราก็เริ่มลงทุน แล้วชีวิตของเราจะมีหลักประกันให้กับชีวิต วรุตามาเริ่มตอนนี้คุณตาว่าจะสายไหมคะ ไม่มีวันสายสำหรับคนที่เริ่มลงมือทำ ท้อท้อท้อหลานเอ้ย ทำทันทีนั่นก็คือดีที่สุด วรุตาเริ่มรู้สึกสบายใจแล้วล่ะค่ะคุณตา ขอบคุณคุณตาอีกครั้งมากๆเลยนะคะ วรุตาอิ่มอาหารเช้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราออกไปเดินย่อยอาหารกันสักหน่อยดีไหมคะ ไปจะหลานไปช่วยหยิบไม้เท้าให้ตาด้วยนะ นี่ค่ะคุณตาไม้เท้าไปกันเลย